ไม่ใช่งานอยู่ลุง
ครับผม อันมื้อนี้ก็ อ่าอยู่เต็นท์ลุงน้อยรถบ้านนะครับ นี่ลูกค้ามาซื้อไปซื้อเงินสดหรือเปล่าครับ ซื้อเงินสดครับ อ่า ราคาเท่าไหร่ครับคันเนี่ย
สามแสนค่ะ
อ้าวใกล้ๆอย่างน้อยสามแสนถ้วนเนาะ อ่าใครมีเงินสดก็มาซื้อได้ครับที่เต็นท์ลุงน้อยรถบ้าน อ่า ถูกใจยังไงสำหรับรถคันนี้ถูกใจยังไงครับ
ถือว่าสภาพมันถือว่าโอเคอะ
สภาพลูกค้าบอกว่าสภาพโอเค
มือเดียว
เป็นรถมือเดียวพร้อมครับ อ่าโอเคครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวผมเบิ้งรถ <laughs> รถมือเดียวนะครับ เนี่ยคันนี้ อ่า แต่ขายขายอยู่ขายอยู่ในเต็นท์ก็ขึ้นไปสามสามห้านะ อ่า ขายไปสามสามห้าแต่ว่าลูกค้ามาซื้อสดเนี่ย ตัดไปเลยสามถ้วนครับ ทะเบียนนี่แหละรถรถแถวชัยภูมิเนี่ยแถวตำบลนาฝายบ้านเฮานี่ละนี่คันเนี้ยครับ นี่ สวยสวยสวย ล้อแม็กซิ่งแม็กแต่งได้มาสภาพอย่างนี้แหละครับเนี่ยรถบ้านแท้ ครับ โอเคครับคลิปนี้ อ่าขอบคุณอย่าลืมนะ ท่านใดที่มาซื้อผ่านช่องชัช ชัยภูมิก็นี่แหละ บอกตาน้อยนะว่า อ่า ดูผ่านจากช่องชัช ชัยภูมิมานะ ท่านจะได้ของสมนาคุณด้วย อาจจะเป็นน้ำยาแวกยางหรือว่าพัดลมหม้อหุงข้าวอ่าเลือกมาอย่างใดอย่างหนึ่งวันที่ออกรถโอเค ครับขอบคุณครับผมอย่าลืมติดตามนะ ติดตามมีคลิปดีๆ มีสาระก็มีนะ อ่า ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ